ชาร์จพลังให้เต็มที่งานบางกอก International Motor Show งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก 23 มีนาคมถึง 3 เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
โรงเรียนกุลดิศจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ดร.บัณฑิต ครุทางคะ ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีมอบใบประกาศนียบัตรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 พร้อมกล่าวให้โอวาทเพื่อเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้เกิดขึ้นกับนักเรียนในการดำรงชีวิตอยู่ได้ในสังคมของอนาคตได้อย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จโดยมีนางวันวิมล ครุทางคะผู้อำนวยการโรงเรียนคณะผู้บริหารครูผู้ปกครองและนักเรียนจากโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์หนองไผ่และวิเชียรบุรีร่วมพิธีณห้องประชุมโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งนี้เด็กหญิงลดาวัลย์ เทียบฤทธิ์ได้เป็นตัวแทนนักเรียนกล่าวนำคำปฏิญาณจากนั้นเป็นการประกอบกิจกรรมบูมกุลดิศวิทยานุสรณ์ต่อด้วยการแสดงชุดฟ้อนรำบายศรีสู่ขวัญโดยนักเรียนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1และการแสดงของคณะครูในชุดบายศรีผูกขวัญทั้งนี้ดร.บัณฑิต ครุทางคะผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนกุลดิศกล่าวให้โอวาทว่าตนมีความรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งมีความสำคัญแก่นักเรียนเป็นอย่างยิ่งและเชื่อว่าในวันนี้ทุกคนทั้งคุณครูผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนต่างมีความรู้สึกปลาบปลื้มปิติยินดีในความสำเร็จที่เกิดขึ้นของนักเรียนทุกคนสิ่งสำคัญที่ตนอยากให้ทุกคนยังคงทำต่อไปคือการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องศึกษาหาความรู้ใหม่เพราะปัจจุบันนี้โลกและทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างเร็วมากพวกเราไม่หมั่นศึกษาหาความรู้เราอาจจะเป็นคนที่อยู่ในสังคมโลกได้อย่างไม่สมบูรณ์สำหรับการจัดงานวันนี้ขึ้นเพื่อให้นักเรียนที่สำเร็จการศึกษามีความพร้อมที่จะเรียนรู้ในระดับชั้นการศึกษาที่สูงยิ่งขึ้นมีความพร้อมในการทำงานร่วมกับผู้อื่นและเป็นผู้ที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของสังคมรวมทั้งเป็นโอกาสในการแสดงความยินดีต่อความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของนักเรียนอีกด้วย
ยังไม่ได้มาอยู่กับพวกเราเสียจนเป็นหนึ่งเดียว ก็คงจะเป็น กุลดิศ
แยะมากมายทีเดียวที่ผ่านหูครู
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ชาร์จพลังให้เต็มที่งานบางกอก International Motor Show งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก 23 มีนาคมถึง 3 เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด